หลังจากทรัมป์เข้ารับตำแหน่ง ทรัมป์ได้เห็นข้อมูลตัวเลขทางเศรษฐกิจ แล้วก็รู้ว่าวันนี้อเมริกาไม่ไหว ไปไม่รอด วันนี้ทรัมป์จึงทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการโยนหินถามทาง นะครับการเสนอข้อเสนอสุดโต่ง นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อจะเช็คกระแสว่าโลก จะเอาด้วยไม่เอาด้วยครับ แต่วันนี้นักวิเคราะห์ทั้งหลายแหล่เนี่ยจับทางได้แล้วว่า วันนี้ทรัมป์เองก็น่าจะรู้สถานะของตัวเองดี นะครับนะ วันนี้ทรัมป์กำลัง ปรับยุทธศาสตร์ในฐานะที่ทรัมป์เป็น นักธุรกิจนะผมเข้าใจเลยนะว่านักธุรกิจนี่นะเมื่อถึงจุดหนึ่งนะที่รู้ความจริงนะ จะไม่มีใครดันทุลังครับ นักธุรกิจนะไม่ใช่เผด็จการนะไม่ใช่นักการทหารนะและก็ไม่ใช่นักการเมืองด้วยนะครับทรัมป์นะครับ เป็นนักธุรกิจเต็มตัวเลยครับ ฉะนั้นเมื่อวันนี้ทรัมป์เห็นความจริงของอเมริกาเนี่ยทรัมป์จึงยังไม่ต้องปรับกลยุทธ์ อันนี้ไม่ใช่เรื่องอ่านยากนะคนที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันจะรู้เลยว่าถ้าคุณเข้าไปเห็นตัวเลขข้อมูลข้อเท็จจริงปุ๊บนะ ไอเสือถอยครับไม่มีใครหรอกที่จะดันทุลัง นะครับก่อนที่ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งทรัมป์มีความเชื่อมั่นมากเลยว่าในความยิ่งใหญ่ของอเมริกา เพราะทรัมป์ยังไม่ได้เห็นตัวเลขที่แท้จริงครับแต่วันนี้ทรัมป์ได้เห็นตัวเลขหนี้ก้อนมหึมา และภาวะขาดดุลการค้าอย่างมโหฬาร แถมขีดความสามารถของประเทศตัวเองวันนี้ไม่สามารถจะต่อต้านกับกลุ่มมหาอำนาจใหม่ครับ วันนี้ทรัมป์จึงส่งสัญญาณถอยครับ นะครับทรัมป์ประกาศเลยครับหลังจากที่เจรจากับปูตินล่าสุด ได้ยืนยันกับปูตินว่า ยูเครน จะไม่ได้เข้าร่วมนาโต้เป็นไง อันนี้คือชัดเจนเลยนะครับตอกตะปูเรียบร้อยปิดฝาโลง นะ แล้วก็ยูเครนจะไม่ได้ดินแดนคืนทั้งหมด เป็นไงครับ เห็นไหมครับอันนี้คือเป็นการพูดครับเพื่อ ส่งสัญญาณให้ปูตินรู้ว่า อเมริกากำลังคิดอะไร นะครับอเมริกาพร้อมที่จะถอย ฉะนั้นถ้าปูติน ไม่ลุกคืบ การเจรจาจะเดินไปข้างหน้าต่อ แต่ที่แน่ๆคือ ยูเครนจบแล้ว หมดอนาคตแล้วครับถ้าประเทศมหาอำนาจนะครับ จะเข้ามาดันต่อก็มีพี่เบิ้มอเมริกาถ้าอเมริกาไม่ดันสักอย่างนี่ยูเครนจบครับ หรือถ้ายุโรปจะรับภาระต่อทรัมป์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ยินดีที่ยกให้ นะวันนี้ทรัมป์รู้แล้วรู้ความจริงแล้วว่าไม่มีประโยชน์ที่จะสู้ต่อเพราะสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ นะ วันนี้ทรัมป์จึงพยายามที่จะแล้ว ต่อสายคุยครับ นะคุยกับอะไรชาติที่ตัวเองคาดหวังต่อสายคุยแต่ถ้าคนที่ตัวเองไม่อยากคุยถ้ามึงอยากคุยกูมึงต้องมาหากูแต่กูจะมาให้มาเฉพาะวันที่กูอนุญาต เห็นไหมเหมือนตอนนี้นะ ให้ยาฮูมาคนแรก เพื่อส่งสัญญาณให้เนทันยาฮูเฮ้ยถอยก่อน กูจะเอากาซาเอง กูจะเข้าไปบริหารเองตัดปัญหา แต่ อิสราเอลก็ได้ประโยชน์ นะครับกูจะเอาเอง นะครับยังไงครับวันนี้ต่อสายคุยกับซาอุ นะครับ ต่อสายคุยกับจีน นะครับ นะเพื่ออะไรครับเพื่อเตรียมปรับยุทธศาสตร์ สวัสดีเฮโป นะครับ วันนี้มาทันเวลานะ วันนี้เนี่ยหาเข้มข้นมาก นะดังนั้นสิ่งที่ทำตอนนี้คือสุดโต่งทุกอย่างเนี่ย ก็คือขว้างหินไปทุกทิศทางจะได้รู้ว่าตรงไหนที่จะไปได้มั่ง เพราะถ้าเกิดว่ายังไปแบบนี้มันไปไม่ได้ครับ ที่ดูในขนาดมหาอำนาจของโลกอย่างอเมริกาวันนี้ยังต้องปรับยุทธศาสตร์ยังต้องส่งสัญญาณถอย นะครับ แล้วถ้าเป็นนักการเมืองไทยนะแม่งหน้าด้านจะดันอย่างเดียวไปไม่ได้ก็จะดัน ทำไมยูเครนเขาอยู่ดีๆรัสเซียไปแกล้งเขาทำไม <coughs> คุณไปฟังตอนก่อนๆนะผมขี้เกียจย้อนให้คุณฟังนะ ก็ผมเปิดกะลาให้ฟังอยู่นี่ไง นะ คุณไปดูเลยว่าเขาทำไมจึงทะเลาะกัน นะ คุณจะบอกอยู่ดีๆไม่ได้ครับมันอยู่ไม่ดีครับ เพราะยูเครนอยู่ไม่ดีครับแกว่งเท้าหาเสี้ยน หาเหาใส่หัวเชื่อคำยุแยง ใช่ไหมครับนะก็เลยแบบแล้วก็หลงกล ชาติตะวันตกท้ายสุดทำประเทศตัวเองวันนี้ชิบหายย่อยยับ นะอย่าบอกว่าเขาอยู่ดีๆครับ คนเราถ้าอยู่ดีๆไม่มีทางโดนตีนครับ นะแต่เพราะว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนตีนก็เลยลอยมาหาไงครับดังนั้นคุณต้องเปิดกะลาไปฟังโลกกว้างมั่งอย่าฟังข่าวลวงของอเมริกาเดี๋ยวผมจะ แฉคุณฟังว่ามันต้มอะไรแล้วมั่ง นะไอ้ที่คุณรู้ข่าวตรงนี้นะ เพราะคุณเชื่อโลก แห่งฮอลลีวูดนะครับ อเมริกานี่คือเจ้าพ่อแห่งข่าวลวง นะครับเป็นประเทศที่ใช้ยุทธการนี้มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็เสือกประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะครับจนทำให้ไทยกะลานี่นะครับแม่งยังงมงายอยู่เลยทุกวันนี้ นะคุณต้องหัดไปหาข้อมูลเองบ้างครับ ถ้าเข้าห้องเรียนสายก็อย่ามาตะโกนให้ผมสอนย้อนหลังครับ แล้วผมไม่ได้สอนวันนี้แรกผมสอนมาแล้ว10 ปี นะครับนะ วันนี้อเมริกาเนี่ยวันนักวิเคราะห์หลายทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วก็วิเคราะห์ของอเมริกาเองซะด้วยซ้ำเนี่ย นักวิเคราะห์ของชาติตะวันตกเองซะด้วยซ้ำที่เป็นคนวิเคราะห์เรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมาเผอิญผมได้ไปอ่านไปฟังมาแล้วก็ บวกกับความที่ผมเห็นข้อมูลหลายอย่างผมว่าไอ้นี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องแต่งเหมือนที่อเมริกาชอบแต่งนิยายหลอกเรา นะ วันนี้อเมริกาส่งสัญญาณพร้อมว่าจะแบ่งปันผลประโยชน์ วันนี้ส่งสัญญาณไปทุกทิศทุกทางว่าใครจะตอบสนองบ้าง นะครับทรัมป์มีแนวคิดที่ว่าทรัมป์อาจจะขอ ใหญ่อยู่ในโซนอเมริกาโดยการผนวกเม็กซิโก แล้วก็แคนาดา แล้วก็กรีนแลนด์ นะครับซึ่งเป็นดินแดนต่อเนื่องกัน อเมริกาจะขอมีอิทธิพลอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็ยินดีที่จะให้ยุโรปนะครับนำโดยเยอรมันเนี่ย ที่จะดูแลยุโรปตะวันตก ส่วนรัสเซีย ก็ดูแลยุโรปตะวันออก ในตระกูลประเทศที่เป็นอะไรสถานทั้งหลายแหละยูโกสลาเวียเรื่องพวกนี้นะก็มาอยู่กับทางฝั่งรัสเซีย นะครับนะโดยมีรัสเซียเป็นแกนนำทางยุโรปก็อาจจะเป็นอังกฤษกับเยอรมัน ซึ่งถ้าตกลงกันได้ ก็ให้ประเทศที่เศรษฐกิจแข็งที่สุดและเป็นนำส่วนเอเชียแน่นอนจีน อันนี้คือแนวคิดของทรัมป์ล่าสุดที่นักวิเคราะห์จับทางได้ นะครับแต่ทรัมป์ก็ยังครับถ้ามึงไม่ทำตามกูกูก็ป่วนโลกไม่เลิก พวกมึงก็ไม่ต้องสงบศึกนะไม่ต้องอยู่กันอย่างสงบสุขกูก็จะป่วนโลกแบบนี้ไปนะเพื่ออะไรก็เพื่อให้เศรษฐกิจโลกพัง ก็คือไหนๆจะพังก็อเมริกาจะไม่ยอมพังคนเดียวจะพังทั้งโลกครับ นะ ทักษิณมึงเหรอยาหมดอายุ ยาหมดอายุนี่รักษาโรคไม่หายแดกเข้าไปแม่งตาย นะ นะ โอ้ยทักษิณไม่ได้เทวดามาเกิด นะครับวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วพี่ ที่ผ่านมาถ้าไม่ได้คสช.ช่วยไม่มีวันนี้หรอกเก่งที่ไหน นะไปไปไปเล่นที่อื่น เสียอารมณ์ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทรัมป์กำลังจะพยายามไปนี่คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ที่แบบง่ายๆมากของนักธุรกิจทุกคนครับคือถ้าธุรกิจทำธุรกิจถ้ารู้ว่าเจ๊งแน่ไปที่เจ๊งแน่เปลี่ยนแผนครับ ไม่เดินต่อครับ เพราะว่าแนวคิดของนักการทหารกับนักธุรกิจต่างกัน นักการเมืองยิ่งไม่ต้องพูดถึงนักการเมืองจะมองแต่ประโยชน์ตัวเองจะหาแม่งแต่เสียง แต่วันนี้ทรัมป์ไม่ต้องการหาเสียงนะครับ ทรัมป์ไม่มีเทอมหน้า ทำเทอมนี้คือเทอมสุดท้ายสมัยเดียวจบดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคะแนนเสียงเลยครับ นะ ดังนั้นถ้าแนวทางนี้ไปไม่ได้นะครับ ทรัมป์ก็จะใช้แนวทางเดิมที่เป็นอยู่นั่นคือป่วนโลกป่วนยังไงก็ป่วนเรื่องเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ สร้างความแตกแยกต่อไปในพื้นที่ต่างๆแล้วก็สร้างความขัดแย้งต่อไปเรื่อยๆไม่ให้โลกสงบสุข ให้ทำการค้ากันอย่างลำบากใช้กำแพงภาษีใช้การคว่ำบาตรใช้การปิดกั้น นะครับเพื่อไม่ให้การมีการค้ากันสกัดกั้นทุกวิธีทางครับกูพังมึงต้องพังด้วย นั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับ ที่ไทยเราซวยทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับยังไงไทยก็เดือดร้อนครับเพราะอะไรครับเพราะไทยเราไม่มีความเลย นะครับ นะด้านไหนก็แล้วแต่นะครับ นะความพร้อมอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับความพร้อมทางด้านผู้ปกครอง คุณก็เห็นอยู่ชัดเจนเลยว่าประเทศไทยเนี่ยวันนี้ผู้ปกครองแม่งก็ห่วยแตกสากกระเบือ นะครับ วิสัยทัศน์ก็ไม่มีความกล้าหาญก็ไม่มีความเด็ดขาดก็ไม่มี นะครับความรู้ความสามารถไม่มีคือสรุปแล้วไม่มีผู้นำประเทศเรา นะครับความพร้อม นะครับในทางด้านไหนครับ ความไม่พร้อมทางด้านการแข่งขัน วันนี้ประเทศไทยไม่สามารถแข่งขันกับไทยได้เลย มีอะไรบ้างที่เราแข่งขันกับเขาได้บ้างวันนี้ อ๋อวอลเลย์บอลหญิง ใช่ไหม กอล์ฟหญิง นะวันนี้นะถ้าเป็นประเภทชายนี่ไม่ต้องพูดครับ แทบจะแข่งขันใครไม่ได้แล้วสมัยก่อนเคยเลยเป็นในมวยชกมวยนะครับเรายังมีเดี๋ยวนี้ไหมครับในเรื่องชกมวยนะไม่ว่าจะกีฬาซีเกมกีฬาหาอะไรนะโอลิมปิกก็ไม่ต้องพูดเลยครับหมดโตดแพ้ราบคาบเห็นไหมครับวันนี้ศักยภาพของประเทศไทยไม่สามารถแข่งขันได้เลยไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับการส่งออกการท่องเที่ยว นวัตกรรม เราไม่มีอะไรเลยความพร้อมทางด้านการแข่งขัน นะครับความไม่พร้อมทางด้านการศึกษาครับ วันนี้คุณดูการศึกษาบ้านเรานี่ เรายังมีการอะไรหลักสูตรที่แม่งโคตรโบราณครับ โลกทั้งโลกวันนี้นะเขาไม่จำเป็นบางวิชาไม่จำเป็นต้องเรียนแล้วมึงจิ้มมือถือ Google มึงได้หมดแล้วฉะนั้นบางวิชาเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องให้นักเรียนมานั่งท่อง นะครับใช่ไหมไม่มีความจำเป็นจะต้องท่องเลยไม่จำเป็นต้องมีเปิดสอบซะด้วยซ้ำวันนี้มันควรจะเปลี่ยนว่าวิธีการหาข้อมูลให้ตัวเองเนี่ยนะครับ นะหมดสมัยแล้วครับที่จะให้นักเรียนมานั่งท่องพศนั้นมีเกิดเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้วันนี้วันมาฆบูชาแปลว่าอะไรนะครับเป็นวันที่เท่าไหร่ เหตุการณ์อะไรบ้างโอ้นะครับ คือวิชาพวกนี้เสียเวลาเรียนเด็ก แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์นะวันนี้เราต้อง สอนเด็กให้รู้จัก ใช้ เทคโนโลยี นะครับเพื่ออะไรครับ นะ เพื่อนำไปสู่ นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่ออะไรครับเพื่อจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันไง ใช่ครับอันนี้นะความพร้อมเราเนี่ยหนึ่งผู้นำสองการแข่งขันสามการศึกษา สี่อันนี้สำคัญมากเลยครับความไม่พร้อมทางด้านบุคลากร วันนี้มีบุคลากรด้านไหนบ้างที่เราสามารถที่จะเชิดหน้าชูตา นะครับ วันนี้บุคลากรเราเนี่ยนะไม่ว่าจะภาคราชการนักวิชาการ นักการเมือง นะครับ ไม่มีเลยครับ นี่คือความพร้อมในด้านบุคลากรเราวันนี้คุณภาพประชากรไทยแม่งต่ำสุดในอาเซียนแล้วมั้ง ใช่ไหม และยิ่งโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้เป็นครับเด็กรุ่นใหม่เราโคตรอ่อนแอ งอแงโยเย นะครับไม่สู้งาน ติดเสพติดหรูหราฟุ่มเฟือยรักความสบาย ใช่ไหมครับ วันนี้เลือกเรียนอะไรก็ได้ที่มันง่ายที่สุดเพราะอะไรเพราะจะอาศัยเส้น ในการเข้าไปทำงาน แต่ไม่เคยคิดจะเรียนเพื่อจะพัฒนาขีดความสามารถตัวเองเพื่อจะออกไปประกอบอาชีพวันนี้แค่เรียนเพื่อมันจบๆเอากระดาษแผ่นหนึ่งแล้วไปหาสมัครงานเอา แล้วหลังจากนั้นก็วัดดวงตลอดครับ จริงไหมครับพี่น้อง นะ ดังนั้นทางแก้คือครับก็อย่างที่ผมบอกไงวันนี้เราต้องปรับโครงสร้างทุกๆด้าน ความรู้การศึกษานวัตกรรม นะครับ วันนี้ควรจะต้องเริ่มผูกมิตรไม่ใช่สร้างศัตรู เลิกเป็นลูกไล่เขาสักที ควรจะต้องทำยังไงก็ได้ที่ยืนด้วยขาตัวเอง วันนี้คุณเห็นไหมว่าไอ้นักการเมืองไทยเนี่ยมันสอนให้คนไทยเป็นลูกนก จึงตกนรกทั้งเป็นนี่ไง ขนาดคนไทยยังไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้แล้วประเทศนี้มันจะยืนขึ้นมาได้ไงล่ะมันก็ต้องเป็นลูกไล่เขาต่อไปสิครับ ดังนั้นทางแก้คืออะไรครับเฮ้ยกดไลค์ไปเรื่อยๆที่โอ้ยถึงแสนนี่ครับผมไลฟ์จบต้องมีนะครับถึงแสนนี่ไม่เอาเดี๋ยวช่วยกันหน่อยอย่านั่งฟังเพลินนี่ครับเดี๋ยวหลับนะ ให้ไลค์หน่อยเอาแล้วนี่เพิ่งจะได้ 13,000 เอง เร็วเร็วเปิดการมองเห็นเอาชนะ อัลกอริทึมระบบหน่อยช่วยผมหน่อยเร็ว 14,000 14,000 14,000 15,000อย่างนี้สิ น่ารักมากนะครับนะครับ วันนี้นะ หัวข้อเปิดกะลาเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมเชื่อทั้งทุกตอนนะมันจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่มีค่ามากที่สุดที่ใครมาฟังซ้ำกี่รอบคุณก็จะได้ประโยชน์ จะไม่มีวันล้าสมัยด้วย นะครับ วันนี้ไทยเราควรจะเลิกเลือกข้าง ควรจะต้องเร่งผูกมิตรกับนานาอารยประเทศ แล้วก็เลิกทำตัวเป็นลูกไล่ เราต้องเข้าไปยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาครับ เราต้องทำให้คนไทยแข็งแรงต้องรีบปฏิรูปการศึกษา นะเพื่ออะไรครับเพื่อนำไปสู่นวัตกรรมเพื่อไปพัฒนาคุณภาพบุคลากรของเรา ต้องปฏิรูปทุกด้านนะครับโดยเฉพาะระบบราชการ ระบบการขนส่งยังต้องปฏิรูปเลยวันนี้เราใช้รถ10 ล้อวิ่งขนของอยู่เลยครับ วันนี้คุณรู้ป่ะครับประเทศจีนเนี่ยการสั่งสินค้าออนไลน์ถ้าระยะทางภายใน 2,000 กิโลจะได้รับของภายในวันเดียว เป็นไง อึ้งไหมล่ะครับ วันนี้การสั่งสินค้าออนไลน์ในประเทศจีนนะ ถ้าคุณอยู่ในรัศมี 2,000 กิโลเมตรคุณได้รับสินค้าภายในวันเดียว เห็นไหมวันนี้ประเทศกูแม่งยังใช้10 ล้อวิ่งกันติดกันควันขโมงอยู่เลยครับประเทศเขาเลิกใช้แล้วรถ10 ล้อเขาหันมาใช้ระบบขนส่งทางรางกันหมดแล้ว นะ ขนาดโดนัลด์ทรัมป์เองนะมันยังต้องปรับยุทธศาสตร์เลยนะ แล้วประเทศไทย วันนี้ไม่มีถ้ายังอยู่แบบเดิมเนี่ยมึงล่มสลายแน่นอน มึงต้องเร่งปรับยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่แต่กูไม่เชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีน้ำยา นะครับ แม่งบริหารประเทศกันมากี่สมัยเลยโดยเฉพาะรัฐมนตรีที่เป็นหลายๆรอบนะ มึงไม่มีเลย มึงมีอย่างเดียวคืออะไรครับ โควต้า เป็นได้ทุกกระทรวงแต่ไม่มีสมองมานะครับนะ วันนี้ชัดเจน สัญญาณทำล่าสุดนี่คือข่าวอัปเดตล่าสุดนะ วันนี้ยิ่งผมไปสถานทูตหรือไปเนี่ยนะครับแล้วผมได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆไปเยอะมาก นะครับ นะวันนี้โลกทั้งโลกรู้แล้วว่า อเมริกา เริ่มเล่นเกมต่อรองแล้ว เพราะรู้แล้วว่าสู้ก็สู้ไม่ได้ เพราะอะไรครับพันธมิตรอเมริกาวันนี้ครับ ไม่มีใครแข็งแรงเลยแม้แต่รายเดียวนะครับยุโรปเองวันนี้ก็ไปไม่รอด จากนโยบายแล้วก็ตามตูดอเมริกาไงคว่ำบาตรรัสเซียแล้วเป็นไงครับวันนี้ มึงไปคว่ำบาตรเขาแล้วเสือกไประเบิดท่อก๊าซทิ้งแล้วเป็นไงครับ ตัวเองซวยนี่ครับเพราะอะไรเพราะโลกต้องพึ่งพาพลังงานอ่ะใช่ไหมพลังงานคือจุดกำเนิดของทุกอย่างในประเทศคุณไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ประชาชนนะครับพลังงานแพงมึงก็จบสิครับ เศรษฐกิจที่อเมริกานี่อยู่แล้วก็ชิบหายไงตอนนี้ครับ ไอ้ติ่งอเมริกาไม่เป็นไรมันฟังมาเรื่อยๆครับนะครับวันนี้คุณฟังคุณแสดงความเห็นได้เต็มที่เลยครับนะผมก็เดี๋ยวผมจะมาอ่านย้อนหลังกันแล้วกันครับ นะครับ วันนี้ครับว่า วันนี้เทรดที่ทองขึ้นนี่ครับเพราะจีนตุนทองไง จีนต้องการจะใช้ทองคำนี่ครับ อเมริกาเป็นเครื่องค้ำยันมูลค่าเงิน เพื่ออะไรครับเพื่อจะไม่ให้อเมริกาเอาเปรียบไง อเมริกาแม่งกว่าเขาจะได้ทองมาออนเนี่ยเขาต้องลงทุนกันชิบหายไปปวงใช่ไหมแต่อเมริกาแม่งเปิดแท่นพิมพ์ปริ้นดอลลาร์มาได้เลยครับ เห็นไหมวันนี้มันก็เอาเปรียบคนอื่นดิ ดังนั้นวันนี้ราคาทองคำนะผมว่าอยู่ที่100,000 เออที่แสนไม่หยุดด้วยครับ และเงินนะทองคำนะ จะไม่ใช่ของที่พวกเรามาซื้อหากันได้ง่ายๆครับ เพราะทองคำมันมีอยู่อย่างจำกัดถ้าวันหนึ่งทองคำนะ มันกลายเป็นเครื่องค้ำยันมูลค่าของเงินของแต่ละประเทศเป็นเครื่องแสดงความมั่งคั่งของแต่ละประเทศนะครับ มันจะไม่ใช่ ของที่จะมาซื้อหากันได้ง่ายๆครับ เพราะมันคือเครื่องแสดงฐานะ นะครับประชาชนจะมาซื้อทองใส่กันไม่ได้แล้วเพราะราคามันไปนู่นแล้วมันไปไกลมากแล้วดังนั้นเครื่องประดับต่อไปในอนาคตจะไม่ใช่ทองคำ เอาฟันธง อนาคตร้านทองจะเจ๊งหมด เพราะผู้คนไม่รู้จะซื้อทองยังไงไหวล่ะใช่ไหมวันนี้มีคนแห่ไปขายทองจนร้านทอง เล็กๆเผ่นหนีครับเพราะร้านทองเล็กๆไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนนะครับมาซื้อแล้วนะมึงมาขายกันทุกวันจนกูต้องปิดร้านหนี แต่ร้านทองใหญ่ๆครับก็ยังไหวอยู่เลยเพราะว่าเขาส่งทองไปนอกหมด นะมาเท่าไหร่เขารับได้หมดเพราะว่าเขามีตลาดรองรับที่ต่างประเทศก็จะหลอมทองส่งไปส่งไปเพราะว่าเนี่ยตลาดโลกยังต้องการทองนะครับวันนี้รายเล็กร้านทองรายเล็กหมดอนาคต ต้องหา อาชีพใหม่ เอานี่ฟังมาร์คพิทบูลนี่ฟันธงแบบนี้แล้วกัน ใช่ไหมเพราะวันนี้มันไม่มีคนซื้อทอง มันมีแต่คนขายทอง ใช่ไหมพี่น้องไปดูได้ร้านทองเล็กๆวันนี้แม่งมีแต่คนรอต่อคิวขายจนร้านเล็กๆกูไม่ไหวแล้วหมดแล้วเงินหมดแล้ว วันนี้คนยังต้องแห่ไปที่เยาวราชเพื่อจะไปขายทอง นะครับ ร้านเล็กจะรับฟรีไหนวันนี้ไม่มีคนซื้อมีแต่คนขาย มันจะอยู่รอดได้ไงนะครับ ดังนั้นวันนี้เหตุนี้ก็เพราะมหาอำนาจทั่วโลกกำลังตุนทองกัน ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณมีทองเก็บไว้นะ คุณจะเป็นเศรษฐีอย่าขายเด็ดขาดถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรเก็บไว้เถอะครับผมว่า100,000ได้เห็น นะครับ100,000ได้เห็นแน่นอน นะครับวันนี้นะคุณเห็นไหมว่า50,000นี่มันอยู่ไม่ไกลนะขาดอีกนิดเดียวแล้วนะ แม่งทำนิวไฮทุกวันแบบนี้มันจะรอดได้ไง นะครับ วันนี้ ยุโรปไม่รอดละยุโรปก็ไม่อยากจะทำสงครามยุโรปก็ไม่อยากรับภาระยูเครนเช่นเดียวกันฉะนั้นจุดจบยูเครนไม่ต้องเดาใช่ไหม นะครับนะวันนี้มันมีอุปสรรคอยู่แค่เรื่องเดียวนะ การที่อเมริกาเสนอเงื่อนไขว่าเฮ้ยแบ่งเค้กกันดีกว่ามั้ยแบ่งกันใหญ่จากเดิมอเมริกาใหญ่อยู่คนเดียว วันนี้อเมริกายอมนะยอมให้รัสเซียใหญ่ยอมให้จีนใหญ่ ยอมให้ยุโรปใหญ่ แต่ ปัญหาคือใครจะยอมให้เป็นมึงเป็นผู้นำสมมุติว่าอย่าเอายุโรปนะครับ จะตกลงกันได้ไงเยอรมัน อังกฤษฝรั่งเศสอิตาลี ใครจะเป็นผู้นำในยุโรปตะวันตก ในยุโรปตะวันออกไม่ยากครับแง่แง่รัสเซีย ใช่ไหมครับในอเมริกา เหนืออเมริกากลางอเมริกาใต้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ นะครับใช่ไหม ในเอเชียชัวร์ครับ จีน มาแน่ๆแต่ญี่ปุ่นจะยอมหรือเปล่า เกาหลีจะยอมไหม ออสเตรเลียจะยอมไหมอันนี้คือปัญหาครับกับแนวคิดของทรัมป์ที่ จะแบ่งเค้ก โดยจัดโซนนิ่งมหาอำนาจโลกใหม่ไม่จำเป็นต้องอเมริกาชาติเดียว แต่ว่าเราจะจัดสรร นะครับเพื่อการ ให้โลกสงบสุข โดยไม่ต้องมีสงครามก็คือโอเคกูยอมถอยมาอยู่ในดินแดนของกูเองโดยกูจะผนวกแคนาดาเม็กซิโกกรีนแลนด์ นะครับอันนี้ ถ้าได้แบบนี้ผมเชื่ออเมริกาเอานะแต่ปัญหาคือยุโรปจะเอาไหมถ้าเกิดจะให้เยอรมันมาเป็นเบอร์หนึ่ง อังกฤษจะยอมไหมอิตาลีจะยอมไหมฝรั่งเศสจะยอมไหมสเปนจะยอมไหม แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าตอนนี้หลายคนก็กูก็ไม่ไหว ใช่ไหมครับส่วนในท่านรัสเซียยุโรปตะวันออกนี่มันไม่น่าจะยากอะไรอยู่แล้ว เพราะหลายชาติก็รู้แล้วว่าแสนยานุภาพของรัสเซียไม่ธรรมดา นะส่วนเอเชียนี่นะผมเชื่อว่านะหลายชาติพร้อมนะครับที่จะร่วมมือกับจีนก็คงจะมีแต่ญี่ปุ่นจะยอมรับได้หรือเปล่า ถ้าญี่ปุ่นยอมจีนได้ก็จบ เกาหลีเหนือไม่มีปัญหาอยู่แล้วเกาหลีใต้ก็ ถ้าเกิดว่า ญี่ปุ่นยอมเกาหลีเหนือยอมเกาหลีใต้ค่าเดียวก็คงไม่น่าจะทานได้ออสเตรเลียก็ อาจจะไม่ยากอะไรแต่ก็หวังว่าให้มันเกิดแนวทางนี้ นะผมก็แอบเชียร์นะแนวทางนี้แม่งก็ดีเว้ยโลกจะได้กลับมาค้าขาย นะครับใช่ไหม โลกได้กลับมาค้าขาย นะครับอินเดียก็อาจจะต้องมีปัญหากับจีนนิดหน่อยละ แต่อินเดียก็ไม่สนใจอยู่แล้ว อินเดียไม่ได้ต้องการเป็นมหาอำนาจนะอินเดียยินดีหมดอะถ้ากูได้ประโยชน์ นะอินเดียไม่มีความคิดเลยที่อยากจะทำสงครามกับใครนะ อินเดียบอกว่าคบทุกคน แต่ต้องไม่กระทบผลประโยชน์ของอินเดียครับผมเคยนั่งคุยกับท่านทูตรัสเซียแบบนี้ไอ้ท่านทูตอินเดียจริงๆคืออะไรก็แล้วแต่นะครับประเทศอินเดียนี่มีความวุ่นวายพอสมควรอยู่แล้วฉะนั้นไม่อยากจะมีเรื่องความขัดแย้ง นะครับฉะนั้นถ้าเกิดอะไรจะทำให้อินเดียได้ประโยชน์อินเดียยินดีให้ความร่วมมือทุกด้าน นี่คือข้อดีของอินเดียนะ คือไอ้อะไรไอ้ฉันก็ไม่สนนะฉันสนแต่ผลประโยชน์ถ้าอยู่ไม่มาแตะต้องก็ยินดีให้ความร่วมมือทุกด้าน นะครับนะ วันนี้ไงวะก็วันนี้นะครับ นี่คือสัญญาณที่ว่าทำก็ไม่ดันทุรังนักธุรกิจไม่มีใครเล่นเกมที่ตัวเองแพ้ครับ ใช่ป่ะนักธุรกิจรายไหนมาที่รู้ว่าแพ้ยังจะเล่นอ่ะไม่มีหรอก คือ จะต้องถ้าจะแพ้ก็ต้องแพ้ให้น้อยที่สุด ถ้าการใช้วิธีการเดิมแผนเดิมเนี่ยมันแพ้หมดอ่ะแต่ถ้าจะแพ้แบบนั้นกูไม่แพ้คนเดียวมึงต้องแพ้ทั้งโลก แต่ถ้ากูจะต้องแพ้ในสงครามเศรษฐกิจเฮ้ยกูแพ้น้อยหน่อยได้ไหม เหลือที่กูยืนมั่งอะไรเงี้ยคุยกันได้แล้วผมก็เชื่อว่าโลกนั้นก็ไม่มีใครอยากรบ นะครับ ดังนั้นเราเองวันนี้นะถึงเวลาแล้วที่จะต้องรีบปรับตัว แต่นักการเมืองชุดนี้ผมไม่เห็นอนาคตของประเทศชาติ ยูเครนสู้ๆตอนนี้เขารับทหารรับจ้างอยู่ไปช่วยกันสู้นะ แล้วก็เดี๋ยวเขาใส่ถุงกลับมาบ้าน นะครับอย่ามาทั้งโรงนะมาค่าใช้จ่ายสูงเยอะเกินไปใส่ถุงมาก็ได้นะใส่ถุงก๊อบแก๊บมาก็ได้นะครับโยนทิ้งบ้านแล้วก็ขุดโคนต้นมะม่วงแล้วก็โยนลงไปแล้วก็ดินกลบจบ นะ เนี่ยพวกไทยกะลาไงผมไม่เคยสนใจไม่เคยรู้เรื่องเลยอยู่ใต้กะลามาโดยตลอด วันนี้นะประเทศไทย อย่างที่ผมบอกไงว่า มึงเลิกทำตัวเป็นลูกนกกันได้แล้ว นะครับมึงควรที่จะต้องยืนขึ้นมา เคียงบ่าเคียงไหล่กับชาวโลกเขาช่วงนี้โลกกำลังปั่นป่วนแบบนี้มันคือจังหวะทองครับ โลกเรากำลังต้องการอาหารไงกูก็บอกอยู่นี่ไง เห็นไหมครับ วันนี้โลกทั้งโลกกำลังต้องการอาหารเรามีศักยภาพตรงนี้อันนี้คือจุดแข็งที่สุดที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับเราต้องชิงความเป็นมหาอำนาจทางด้านเกษตรกรรม เราอยู่นะเราไม่แทบจะไม่มีคู่แข่งนะคุณลองมองดูซ้ายเราก็ทะเลขวาก็ทะเลนะ ฉะนั้นคนที่อยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรมีไม่กี่ประเทศ นะมีแอฟริกา มีอเมริกาใต้บางส่วนที่เหลือทะเล ซ้ายก็ทะเลขวาก็ทะเลฉะนั้นโอกาสที่เราจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางด้านอาหารนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยเอ้ยอย่าเพิ่งหยุดกดที่กดต่อเพิ่ง 34,000 เอง แชร์ออกไปเยอะๆนะครับ CP ไม่สบายครับ CP ไม่สบายแน่ถ้าเรามีการปฏิรูปเกษตรใหม่นะครับ CP เนี่ยจะเดือดร้อน นะครับนะ วันนี้โลกต้องการทองก็จริงครับแต่ถ้าวันหนึ่งครับ หิวท้องหิวนี่ทองก็โยนทิ้งได้ถ้าแลกกับอาหารนะครับ ฉะนั้นเราก็มี นะครับอาหารนะครับ แล้วเราทำได้เลยนะ เรามีที่ดินมากมายมหาศาลครับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ อยู่ในมือของพวกเศรษฐีอยู่ในมือของราชพัสดุอยู่ในมือของ กระทรวงเกษตรอะไรพวกนี้นะ เรามีเยอะแยะมากเลยโอ้โหนี่เชื่อว่าที่ดินขนาดนี้เราสามารถผลิตอาหารได้อย่างมหาศาลนะถ้าเราไปแค่ปรับปรุงระบบชลประทานเราใหม่นะ จีนมีปัญหาวันนี้กำลังสร้างน้ำไหลขึ้นเหนือนะครับ เพราะที่ดินทางตอนเหนือของจีนไม่สามารถทำการเกษตรได้เลย ใช่ไหมนี่จีนถึงจะพยายามครับแต่เราไม่ต้องพยายามขนาดนั้น เรามีน้ำไหลจากเหนือลงมาอยู่แล้วแต่เพียงแต่มึงไล่มันลงทะเลไวไปหน่อยเท่านั้นเองมึงไม่เคยคิดจะกักเก็บมันไว้ วันนี้จีนยังต้องพยายามที่จะผันน้ำจากตอนใต้ขึ้นเหนือนะมึงคิดดูว่าเขายังพยายามทำอ่ะ สชโอริโอไปมึงไปเล่นที่อื่นไปใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้เราเนี่ยได้เปรียบเราเริ่มต้นวันนี้เราก็ยัง ไม่สายนะครับ เราเริ่มต้นได้เลยนะครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรครับ แต่วันนี้เราต้องจัดการครับไอ้พวกนักการเมืองขยะพวกนี้ไปให้หมดก่อน พวกนี้คือภาระของชาติคือตัวถ่วงชาติโดยเฉพาะพวกที่เล่นการเมืองมาแล้วหลายสมัยไม่มีประโยชน์อะไรกับแผ่นดิน มันถึงเวลาที่อาจจะต้องเลือกตั้งนายกโดยตรงคุณรู้เปล่าว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาสามารถปฏิรูปประเทศได้เพราะอะไร ก็จากการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงนี่ไง ถ้าเลือกตั้งแบบเรานี่นะยังไงก็ได้นักการเมืองหน้าเดิม มึงจะแก้รัฐธรรมนูญอีกกี่ฉบับก็ได้พวกนี้เหมือนเดิม วันนี้ต้องแยกให้ชัดเจนเลยครับระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหาร และต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งคู่ด้วย แต่ไม่ใช่เลือกตั้งทางอ้อมโดยเฉพาะไอ้ผู้ทีมผู้บริหารนี่ถ้ามึงยังใช้การเลือกตั้งทางอ้อมนักการเมืองก็ขายตัวเหมือนเดิมเพราะกูลงทุนเป็นสสมากูยกมือให้มึงเป็นนายกมึงก็ต้องจ่ายกูต้องให้เงินกูแล้วต้องให้โควต้ารัฐมนตรีกูแล้วก็ได้พวกหน้าเดิม ประเทศนี้นะมีทางเดียวนะที่จะแก้ไขได้คือระบบการเลือกตั้งต้องไม่ใช่แบบนี้ คุณเห็นไหมว่าดูเตอร์เต้มาโจโควิโดโดมาไหมครับกูไม่สนใจกูปราบทุจริตอย่างเดียว ปราบแก๊งค้ายาไหมครับดูเตอร์เต้เป็นไงโหดไหมจบไหม วันนี้อินโดนีเซียถึงกลับมาได้ครับ วันนี้ขนาดเศรษฐกิจของอินโดนีเซียนะ อยู่อันดับที่เท่าไหร่โลกผมลืมไปแล้ว4มั้งใช่ไหม เห็นไหมการเติบโตของอินโดนีเซีย เพราะอะไรครับเพราะเขาปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างถึงลูกถึงคนปราบปรามยาเสพติดอย่างถึงลูกถึงคน นะครับ ใช้กำลังทหารบุกทลายแหล่งผลิตยาเสพติด เขาถึงกลับมาได้ไงแต่ประเทศกูเป็นไงครับ โอ้ยทนุถนอมเหลือเกินนะครับ ไอ้พวกติดยาต้องเอาไปบำบัดเขาคือคนป่วยต้องรีบรักษา นะไอ้พวกขี้คุกก็ปล่อยแม่งออกมาครับให้โอกาสกลับตัวสู่สังคม นะไอ้นโยบายดัดจริตแบบนี้นะมึงเลิกได้แล้ว นะครับ นะครับ ขนาดอเมริกายังยอมรับความจริง ยังยอมปรับตัว มหาอำนาจของโลกนะเว้ยไม่ใช่ของแค่นะครับเห็นไหม ยังต้องยอมปรับตัว ท่าทีที่อ่อนลงของทรัมป์วันนี้เห็นได้ชัดเจน ไอ้ที่ประกาศจะซัดนู่นซัดนี้นักเริ่มไม่เอาแล้วมันกลายเป็นแค่อะไรครับเช็คทางลมเท่านั้นเองครับ